ทางโลก วิชาทำมาหากิน วิชาแข่งแย่งวิชาแข่งขัน วิชาเห็นแก่ตัว จึงเรียกว่า วิชาทางโลกหรือปัญญาทางโลกนะมันบ่อาจสามารถแก้ปัญหาอิหยังได้ดอกมันมีแต่เพิ่มปัญหา เออเพราะว่ามันเป็นวิชาที่บ่เฮ็ดให้คนเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของ ของความทุกข์ ของตัณหาอันเกิดให้ทุกข์ นั่นแหละ <coughs> สิไปแก้ เศรษฐกิจตกต่ำ สิไปแก้อาชญากรอาชญากรรมสิไปแก้ ยาเสพติดสิไปแก้ ความอาจ ต่างๆสารพัดวิชาทั้งโลกมันแก้บ่ได้ มันมีตั้งแต่เพิ่ม ปัญหาเศรษฐกิจ ว่าตกต่ำคนบ่มีอยากบ่มีกิน ถ้าเฮาเอาวิชาในพุทธศาสนาวิชาทางธรรมเนี่ย เขาไปเฮ็ด เขาไปทำความเข้าใจ แจ้งให้กับบุคคลทั้งหลายเข้าใจ ในคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือการดำเนินชีวิตในความเป็นกลางบ่สุดโต่งจังซี่ เออแล้วก็เอาวิชาเอาความรู้ ตามความเป็นจริงนี่แหละออกไปแสดงให้กับหมู่เหล่าประชาชนโรงเรียน เริ่มต้นแต่โรงเรียนแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะขึ้นมาจนเป็นผู้ใหญ่ได้ มันจึงจะแก้ได้ว่าเออ คนเฮาก็แค่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกในการเกิดเนี่ยอาหาร เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกเฮาก็มีที่อยู่ ที่ทำกินพออยู่ พอได้ทำมาหากินไปเพียงแค่ว่าซ้ำตายอยู่เห็นไหม เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่ทำความเข้าใจทำความเห็นให้มันตรงกับความเป็นจริง วิชาทั้งโลก <coughs> ที่กระตุ้นเศรษฐกิจแบบนั้นแบบนี้มีตั้งแต่เกิดการแข่งขัน ที่จะเกิดอาชญากรอาชญากรรมเยอะแยะมากมายเห็นคนลั่งแก่ข่มเหงเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นั่นแหละจึงบอกว่าวิชาโลกโลกมันแก้โลกบ่ได้ มีแต่ธรรมะคือความจริงที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงเท่านั้นแหละจึงจะแก้ปัญหาโลกได้ เพราะว่าการแก้ต้องแก้ที่ใจแก้ที่ความเข้าใจแก้ที่ความเห็นตามความเป็นจริง บ่แม่นไปแก้ ว่าเออถ้าสิแก้ เรื่องปัญหาปากท้องความร่ำรวยพระพุทธเจ้าแก้แล้วถ้าสิแก้ได้มันแก้บ่ได้ เพราะว่าความอยากของคน หาต้นก็บ่ได้หาปลายก็บ่มีหาความพอในความอยากคนพอบ่ได้หาบ่ได้ อ่านั่นแหละคนมันมีตัณหา หลาย มันจึงว่าเพิ่นจึงบ่ไปแก้ตรงที่ว่าแก้ให้เกิดเศรษฐกิจดีบ่แก้ให้เกิดบ่มีอาชญากรอาชญากรรมบ่ เออแก้ให้คนร่ำรวยบ่บ่มีทางเพราะว่าความพอของคนมันบ่มี คนมันทุกข์เพราะว่ามันมีบ่พอ บ่แม่นว่ามันทุกข์เพราะว่ามันบ่มีเด้มันมีบ่พอ เออ เลือกสวนไร่นาก็พอทำมาหากินอยู่ดอกไผก็ดีตามความเป็นจริงแล้วล่ะถ้าเฮารู้จักคำว่าเออพอเพียงหรือ มัชฌิมาเออบ่สุดโต่ง จนเกินไป พอมีที่อยู่อาศัยเลี้ยงชีพทำมาหากินมีไร่มีนา พอได้ทำมาหากินนี่แหม นั่นแหละ แก้จังได้ก็แก้บ่ได้คำว่าแก้เศรษฐกิจจังสั่นจังสี่เฮ็ดให้โลกเจริญโลกมันบ่ได้เจริญ ในทางวัตถุเด้ถ้าสิเจริญนั่นน่ะต้องเจริญทางหัวใจคน เจริญทางความเข้าใจในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตและคำว่าพุทธศาสนา หนทาง ของผู้รู้ของผู้ตื่น หนทางของความจริงพุทธศาสนธรรมนี่ ให้รู้ความจริงคนเฮาก็เกิดมาเพียงแค่หากินเพียงวันตายเออคนเฮาโลกนี่พึ่งพาอาศัยความเมตตาความรักซึ่งกันและกัน เห็นใจกันซอยเหลือกัน บ่ อิจฉาริษยากันเอื้อเฟื้อแก่กันวางจิตเป็นกลางได้เวลามีเหตุการณ์หรือ ในความ จากกันตายจังซี่จากเป็นจากตายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าใจธรรมชาติมัน เอ่อว่าการเกิดแก่เจ็บปวดป่วยสุดท้ายก็ต้องตายนี่ แต่ ถ้าสิให้เจริญมันต้องเจริญทางจิตใจทางความเข้าใจในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต เห็นบ่ล่ะเขา วิชาทางโลกปัญญาทางโลกแก้อีหยังได้ สุดท้ายแล้วก็ฆ่ากันตาย เออประเทศนั่นก็ปัญญาดีประเทศนี้ก็ปัญญาดี เออมีแต่ผู้เก่งๆแย่งชิงกันเก่งๆ สุดท้ายมันก็ฆ่ากันตายไปเรื่อยไปเรื่อยนะ เออประเทศนั่นกับประเทศนี้ก็สู้กันแล้วคนในประเทศแต่ละคนก็สู้กันเองอยู่พอแห้งเด้ว่าธรรมดาเนาะ นั่นแหละ <coughs> พระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าเฮาแสดงไว้แล้วผู้ใดนำไปใช้ก็เกิดประโยชน์แก่ผู้นั้น เออหาทางออกจากตัณหาหาทางออกจากทุกข์ของเจ้าของได้ มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องกว้างไกล เออแต่ว่าคือว่านั่นแหละถ้าบ่มาฟัง เออธรรมะจริงๆนั่นน่ะบ่เข้าใจดอก รูปปกายของพุทธเจ้าก็แตกดับสลายไปแล้วเหลือแต่ ธรรมกายที่ฝากไว้ เออธรรมกายนี่ ซ่อนอยู่นำหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ นะเรียกว่ากายแห่งธรรมหรือธรรมกาย หมายถึงวิธี การดำเนินชีวิตต่างๆเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน ให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายชีวิตและทรัพย์สิน เออตลอดทั้งคนและสัตว์พร้อมนี่คือหมู่ภิกษุนักบวชทั้งหลายเพิ่นทรงธรรมมา เป็นเป็นธรรมกาย ซ่อนเร้นอยู่ในกายรูปกายอันนี้รูปกายแห่งหมู่สงฆ์ และสังเวชนียสถาน สังเวชนียสถานแปลว่าสถานที่ที่ทำให้เกิดความศรัทธาเป็นสถานที่ที่ทำให้ บอกให้รู้ว่าบุคคลผู้มีชัยชนะ ที่ทำตัวเองพ้นออกจากทุกข์ได้ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึง สร้าง รูปธรรมเอาไว้ แทน แทนธรรมกาย เป็นรูปประกายเอาไว้อย่างเช่นว่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ แสดงธรรมและสถานที่ปริพาน ถ้าพวกเฮาเพิ่งรำลึกนึกถึงแล้ว บ่แม่นยังควรสลดใจสังเวชใจ เศร้าใจบ่แม่นแบบนั้นเด้ คำว่าสังเวชนีนี่ชนีคือชนะเออ สังนี่มาจากคำว่าสงเคราะห์เข้ามารวมเข้ามา เวชะนี่ เออเข้ามาสู่จิตใจของเฮาเนี่ยชะนีแบบนี้หมายถึงว่าสถานที่ ที่ทำให้เกิดชัยชนะ พ้นออกจากโลกพ้นออกจากทุกข์ได้เด้ แล้วก็เหลือแต่สถานที่ยังสั้นล่ะสังเวชนียสถานเพราะเฮารำลึกนึกถึง เออเพื่อเฮารำลึกนึกถึงแล้วเกิดศรัทธาเมื่อเกิดศรัทธา เกิดความเร้าใจในการจะฝึกหัดศึกษาเออปัญญาเฮาก็แสวงหา ศึกษาให้มันรอบรู้ในกองสังขารศึกษามันรอบรู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันรอบรู้ในวิชาและอวิชชาจังซี่ ถ้ามันรอบรู้สรุปลงได้แล้วมีความเห็นตรงได้แล้วก็เหลือตั้งแต่ ความเพียรพยายามคือสติ นั่นแหละ จึงอยากจากอย่างหนึ่งก็คืออยากให้แปลคนเข้าใจว่าสังเวชนียสถานไม่ใช่สถานที่ที่น่าเศร้าใจสลดใจเด้อ แปลว่าสถานที่ที่ทำให้เกิดความร่าเริงบันเทิงใจของผู้มีชัยชนะ จากว่าเรา ของผู้มีชัยชนะคือพระพุทธเจ้า เออเขาอาจจะแปลผิดโดยภาษาไทยก็แปลภาษาไทย สังเวทนีสังเวทนีแปลว่าสถานที่ที่เกิดความสลดสังเวชใจเศร้าใจ คนละอันกัน นั่นแหละสังเวทะนี่มันเวทนาเวทนาเวเวทนาหมายถึงเวทนาอันนั้นนะถ้ามันเกิดความเศร้าใจสลดหดหู่ใจ สังเวชะอันนี้คนละอย่างกันเด้อ นั่นแหละ ว่า ก็เหลือแต่ ธรรมกายหมายถึงคำสอน เออที่บ่เป็นรูปร่างตัวตน นะแต่ว่ามันก็ซ่อนเร้นอยู่ในบุคคลอันเป็นหมู่สงฆ์ทั้งหลายสืบทอดกันมานะเพิ่นก็ได้แต่ถ่ายทอดให้ฟังซื่อเด้ ส่วนการกระทำคือตกโตพวกเฮาเองต้องไปปฏิบัติเอาเอง จึงบอกว่าวิชาทั้งหลาย ทางโลกโลกนี่แก้ปัญหาโลกบ่ได้เจ้าสิเก่งแบบใดก็สร้าง เออเขายกย่องว่าไอน์สไตน์นั่นเป็นผู้มีปัญญาทั้งโลกเก่งได้รับรางวัลนั่นนี่ที่ไหนได้สร้าง สิ่งที่มาฆ่าประหัตประหารทำลายทำลายโลกเห็นบ่ จังซั่นแล้วสร้างปรมาณูสร้างนิวเคลียร์ จังซั่นแล้วมันสิเก่งหม้องใดล่ะ ลักษณะนั้น ฉะนั้นโลกจึงถามว่าคำว่าโลกจะเลื่อนสูงสุด จะเริ่มตอนที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่นะคือสูงสุดคือยอดของโลกแล้วนะ ยอดของจักรวาลแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนั่นแหละ ยอดสูงสุดโลกจึงเจริญด้วยเมตตา คือความรัก ความหวังดีให้กับผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนก็เสมอด้วยผู้อื่นไม่คิดทำร้ายทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เกิดความ เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันประคองชีวิตกันไปบ่ ให้เกิดความโหดร้ายมีอิหยังตกต่ำมีอิหยังที่บ่ดีก็ซอยเหลือพึ่งพาซึ่งกัน โลกจึงเจริญด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาโลกบ่ได้เจริญด้วยวัตถุ เออคำว่าวัตถุเนี่ยเห็นบ่นั่น ต่างประเทศที่เขายิ่งกันอยู่นั่นเออสูงใหญ่ปานใดตึกสวยงามหรูหราปานใดแต่ว่าจิตใจต่ำ จิตใจเห็นแก่ตัวจิตใจอยากเอาชนะจิตใจอยากข่มเหงผู้อื่นให้อยู่ใต้อำนาจอิทธิพลของตน สุดท้ายฟังไฟฟังว่ายอมกันเห็นบ่ล่ะไผสิยอมมันบ่แม่นธรรมไผสิยอมมันบ่เออสร้างให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเมตตากรุณามุทิตาในกันบ่มีไผสิยอมล่ะ สุดท้ายก็เอาจรวดเอาระเบิดยิงกันทำลายกันเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละเจริญแบบนั้นบ่มันว่าแม่นเด้นะเจริญด้วยอาวุธเจริญด้วยการประหัตประหาร บ่ได้คือธรรมะของพุทธเจ้าเด้พุทธเจ้าเฮาเจริญโดยการใช้ชีวิตร่วมกัน มีความรักความเมตตาซึ่งกันและกันกรุณาซอยเหลือซึ่งกันและกันมุทิตาบ่อิจฉาริษยากันอุเบกขาวางจิตเป็นกลางออกจากความเห็นแก่ตัว นั่นมันไปหั่นล่ะ นั่นแหละจังว่าพวกเฮา เอาตนเองเถอะ นะ เฮ็ดเอาเฉพาะตนผู้ใดจะพ้นจากโลก <coughs> ผู้ใดอยากพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดอยากพ้นออกจากตัณหาเขาพยายามอยู่กับตัวเอง ตัวเองคือหยังตัวเองคือลมหายใจตัวเองคืออุณาโลม กายเวทนาจิตแห่งตนตัวเองคือตัวนี้ เออเห็นตามความเป็นจริงได้แล้ว วางใจตามความเป็นจริงได้แล้วบ่ถกบ่เถียง มีความรู้แจ้งจริงตามความเป็นจริงโดยความเห็นเป็นอย่างดีโดยสมาธิิแล้วเออเหลือแต่ว่าการเฝ้าสังเกตจิตของเจ้าของเองโดยอาศัยอานาปานสติลมหายใจเป็นเครื่องเฝ้าสังเกตความคิดของเจ้าของที่มันกำลังแล่นไปตามของเก่าของเก่าเฮาคือความเห็นแก่ตัว ของเก่าคือเห็นแก่ตัว อยากได้ก็มู่อยากรวยก็มู่อยากให้คนยกย่องเจ้าของว่าดี อยากมีทุกอย่างก็มู่แม้กระทั่งอิทธิพลนั่นอยากเป็นนั่นนี่ก็มู่ เออแต่เฮาบ่ว่างความอยากได้และอยากเป็นได้นั่นเฮาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเด้ เปลี่ยนร่างซื่อๆเด้พวกเฮานี่เดี๋ยวก็ ไปล่างสัตว์นรกเดี๋ยวก็ไปล่างเปรตเดี๋ยวก็ไปล่างเดรัจฉานเดี๋ยวก็มาล่างคน เออล่างเทวดา เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่มันต้องออกหนีจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหนีออกจากวัฏฏะอันนี้ให้ได้ วิธีหนีเพิ่นก็สอนเฮาง่ายๆนึงเด้ล่ะ ลมหายใจผู้ใดตายในลมหายใจได้นะ บ่มาเกิดอีกนี่แหม มันง่ายสุดง่ายแล้วเด้เออเพิ่นลำบากนะทุกๆองค์เพิ่นลำบาก หมู่สงฆ์สาวกที่ปฏิบัติตามของเพิ่นก็ลำบาก เออแต่ว่านำสิ่งที่บ่ให้ทุกคนลำบากนี่แหม เออมาให้พวกเฮาเฮ็ดเอานี่แหม แล้วมันเป็นแต่เฮ็ดเอาอยู่เด้ทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติแหละ เน้นย้ำว่าไผตายในลมหายใจเนี่ยบ่กลับมาเกิดเด้ ความคิดมันบ่ไปเกาะติดบุคคลสัตว์สิ่งของมันสิไปไสจิตไม่มีที่ตั้ง เมื่อจิตบ่มีที่ตั้งนั่นน่ะ จิตมโนบ่บ่นึกบ่ปรุงบ่แต่งวิญญาณความรู้สึกพอใจบ่พอใจเกิดขึ้นบ่ได้มันก็ดับทันตัว นั่นแหละเอาพอ
สาธุ สองพันสองพันสองร้อยสามสิบห้าบาทครับ ติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพ
อายุโทภรโททีโร
วันนะ
ปฏิภา โต สุขัสสะทาตเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต ทีอายุยาสวาโหติ ยะถายะทุปปัจจติ ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเกเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อัปปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโนกัมมะจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานัง